ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตึก 42 นะคะ ซึ่งเป็นตึกที่เราได้ทำการปฏิบัติการทางวิศวกรรมการทางค่ะ หรือว่า Lab Highway ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาเดินขึ้นไปในห้องที่เราได้ทำการปฏิบัติการแลบของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งแลบของเรานะคะอยู่ในชั้นที่ 3 ของตึก 42 นะคะ ค่ะ ซึ่งวิธีการเดินทางของเรานะคะ ก็เมื่อออกจากลิฟต์มานะคะ ให้เลี้ยวซ้ายค่ะ ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่ไว้สำหรับการล้างอุปกรณ์ที่เราใช้ในการปฏิบัติการนะคะ
และนี่ก็คือวิธีการล้างนะครับ
ค่ะ เมื่อเราผ่านจุดที่ใช้สำหรับการล้างอุปกรณ์แล้วนะคะ ก็จะพาไปสำหรับห้องที่ใช้ในการประชุมหรือว่าคุยเรื่องการปฏิบัติการนะคะ ซึ่งบริเวณข้างนอกของเรานะคะ ก็จะเป็นบริเวณสำหรับการต้มยางมะตอยหรือว่าใช้ในการทดสอบต่างๆ นี่นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์บางส่วนภายในห้องแลบไฮเวย์ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมายกตัวอย่างแลบ Softening Point นะคะ ค่ะอันนี้คือขั้นตอนแรกของเรานะคะ โดยการที่เราจะนำยางมะตอยนะคะ มาต้มให้มีเกิดการอ่อนตัวลงนะคะ เพื่อที่จะเอามาหยอดใส่ อุปกรณ์ที่เราได้ทำการเซตไว้แล้วนะคะ ก็คือวงแหวนของเรานั่นเองค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อแอสฟัลต์ของเรานะคะ เหลวนะคะ เราก็จะเอามาใส่ใน วงแหวนที่เราได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะแล้วจากนั้นเราก็จะมาเริ่มวิธีการปฏิบัติการกันนะคะ โดยที่เราจะมีตัวนี้นะคะ ใส่ตัวอย่างของเราเข้าไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นห้องประลองวิศวกรรมการทางของคณะครุศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ของคณะ